ใจตะกางเต็นท์ให้พวกเราได้นอนอยู่ข้างนอกเหมือนที่พี่บีเราบอกไว้ แต่ว่าถ้าจะนั่งฟังแล้วเกิดจะเผลอเอนสลบ ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดนะพี่น้องนะ ไม่ได้ผิดกติกานะครับ ในช่วงที่รอลุงกำนันผ่อนคลายสบายๆ เมื่อกี้ฟังกั้งสิทธิรูด กุ้งสุทธิราชมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ฟังจาก เชียงใหม่ ฮักชาติ นะครับ เชียงใหม่ฮักชาติออกไหมเมื่อกี้ เรือไม้นะครับเรือไม้
ไม่คงต้องดังขึ้นหน่อยนะ ฮัลโหลค่ะสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพบกันแห่งคำนะเจ้าในช่วงเย็นตรงนี้ข้าเจ้าก็มากับน้องๆกับเพื่อนๆกันตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วนะคะ พวกเรามาจากเชียงใหม่แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่นดนตรีเนี่ยก็อยากจะพูดความในใจนิดนึงที่ว่าดิฉัน ปวดใจ เศร้าใจอับอายและรู้สึกอดทนไม่ได้กับเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่คุณทักษิณแล้วก็น้องของเขาแล้วก็ทั้งครอบครัวของเขา เกิดในแผ่นดินเชียงใหม่ของดิฉันนะคะดิฉันรู้สึก แย่มากเลยที่ไม่น่าเลยที่จะมีคนอย่างนี้คนที่เลวทรามได้ขนาดนี้ย่ำยีประเทศได้ขนาดนี้ย่ำยีความรักที่เรามีต่อในหลวงได้ถึงขนาดนี้ต้องมาเกิดเมืองเดียวกับดิฉันนะคะซึ่งดิฉันก็ ทนอยู่ไม่ได้ก็จะต้องออกมาสู้รบด้วยการที่ดิฉันก็สู้รบอย่างอื่นก็คงจะทำได้ไม่ได้ก็นอกจากความชำนาญในการที่จะเล่นดนตรีก็ขอเป็นคนที่จะให้ความเพลิดเพลินกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ในช่อง 7วันนี้นะคะเราจะอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยค่ะ
หยิบเทียนเล่มน้อยแล้วนำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มันร้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ สยบพวกมารเผาผลาญผีปีศจันไร ไล่มันออกไปจากประเทศไทยของเราสักที พ่อแม่พี่น้องขอจงมาครองดวงใจ จับมือกันไว้ สู้ไปให้มันเต็มที่ ประเทศของเรา เราห่วงดังดวงชีวิต หากใครย่ำยีพร้อมที่ถึงตายไม่หวั่น จะขอเป็นยามรักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิต พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าเข้าป่าประจัน ตาต่อตาฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อยที่นำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มันล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาผลาญผีปีศจันไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ขอเป็นยา รักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิต พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าเข้าป่าประจัน ตาต่อตาฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อยที่นำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มันร้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาผลาญผีปีศจันไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา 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 ขอบคุณมา
เธอไม่เคยจะแก้ปัญหาอะไรได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งนั้น เรานำเอาเพลงของพี่จรัญมโนเพชรมาแต่งใหม่ชื่อเพลงว่าฮานี่เบอร์เฮ้ยแปลว่าโอ้ยกูเบื่อมึงเหลือเกิน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
จำนำเข้าเฮามาทวงเงิน จำนำเข้าเฮามาทวงเงินที่ผู้ทำเมิน
พอต้นน้ำเหียก่อน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
เมาลำเครื่องบินไปดูงานเมาลำเครื่องบินไปดูงานยังกำเป็น10 ล้าน
ไปช้อปปิ้งเฮียก่อน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
มันแปลงแผ่นดิน ง่าใดมันแปลงทั้งแผ่นดินที่ปูไปลิน
บูรณาการเฮียก่อน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
บ้านเมืองวุ่นวายเต็มที่ บ้านเมืองวุ่นวายเต็มที่ปฏิรูปไปเถอะบอสนี่
เลือกตั้งเฮียก่อน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ลาออกเพื่อนายกอ๋อออกไปแล้ว ลาออกออกไปแล้ว อยู่ไปก็โอ้สุข
ถามไอ้แมวกำก่อน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อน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 ตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขอบคุณค่ะ
ก็คงต้องมีสักวัน ที่ไว้คนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้คน ตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ไว้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมยกมือ โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกตัวเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น การใจโอนอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลทั้งนั้นให้บางคนยอมถอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ศรัทธา ไม่มีท้อ